บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ทบทวนชีวิต EP นี้ เรื่องราวของชีวิตของเรา ที่เรามักจะต้องการกำไรในชีวิต และไม่ต้องการขาดทุน มาทบทวนสุเราะห์อันอัส อายะห์ที่2และอายะห์ที่3กันนะครับ อัลเลาะห์ได้บอกไว้ในสุเราะห์อันอัสซึ่งมีใจความว่า แท้จริงมนุษย์นั้นอยู่ในการขาดทุน นอกจากบรรดาผู้ศรัทธา และกระทำความดีทั้งหลาย และตักเตือนกันและกันในสิ่งที่เป็นสัจธรรม และตักเตือนกันและกันให้มีความอดทน นี่คือคุณลักษณะของผู้ที่ไม่ขาดทุน 1. ผู้ศรัทธานั่นเอง 2. ผู้ศรัทธาที่กระทำความดีทั้งหลาย 3. ผู้ศรัทธาที่ตักเตือนกันและกันในสิ่งที่เป็นสัจธรรม และ 4. ตักเตือนกันและกันให้มีความอดทน เมื่อเรา มี4ประการนี้ เราจะไม่เป็นผู้ที่ขาดทุนอย่างแน่นอน นั่นก็สิ่งที่อัลลอฮ์ได้บอกไว้ในสุเราะห์อันอัสนั่นเอง สำหรับ EP นี้ฝากทบทวนชีวิตไว้เพียงเท่านี้ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์